มาถึงช่วงบำรุงใจนะครับซึ่งเป็นช่วงที่คุณผู้ชมนั้นจะได้ร่วมไขข้อข้องใจรวมถึงได้สอบถามปัญหาจากพระอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นหลักธรรมนำชีวิตในช่วงเวลาเช้าๆแบบนี้นะครับคำถามจะเป็นอะไรไปติดตามได้ในช่วงบำรุงใจครับ
การทำบุญเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่า เราทำบุญได้หลายอย่าง การให้ทานก็เป็นการทำบุญแต่ไม่ใช่เป็นการทำบุญชนิดเดียว คนส่วนใหญ่เนี่ยไปคิดว่าการให้ทานคือการทำบุญเท่านั้น หรือไปคิดว่า ทำบุญต้องทำด้วยการให้ทาน ที่จริงนอกจากการให้ทานแล้วเรายังทำบุญได้หลายอย่าง เช่นรักษาศีล นะ ฟังธรรม นะภาวนาเจริญสติ ช่วยเหลือส่วนรวม มีความอ่อนน้อมถ่อมตน นะ ใครทำความดีแล้วก็อนุโมทนาให้เราไม่อิจฉา ดังนั้นการทำบุญเนี่ยเราทำได้หลายอย่างไม่ใช้เงินก็ได้ และการทำบุญที่ต้องใช้เงินที่เรียกว่าทานเนี่ย จะมากหรือน้อยเนี่ยบุญจะมากหรือน้อยเนี่ยไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงิน บางคนไปคิดว่าต้องให้เยอะๆถึงจะได้บุญ นะ ให้น้อยนะแต่ว่าให้ด้วยศรัทธาให้ด้วยเจตนาเป็นกุศล นะให้น้อยเพราะมีน้อยนะแต่ให้ด้วยศรัทธาอันนี้ก็ได้บุญมากนะ พุทธเจ้าตรัสว่าเนี่ย ทานของสัตบุรุษหรือคนดีเนี่ยก็คือว่า ทานที่ให้เนี่ยเป็นของประณีตประณีตไม่ได้แปลของแพงแต่เป็นของที่เราตั้งใจทำตั้งใจหา มีประโยชน์เหมาะกับผู้รับ นะถ้าเป็นพระเนี่ยก็ไม่ควรถวายเหล้าบุหรี่นะ แล้วก็เมื่อให้เนี่ยให้ด้วยจิตที่ผ่องใสให้แล้วใจเบิกบาน นะ แล้วถ้าใจดีควรทำเป็นนิจเพื่อฝึกจิตฝึกใจของเรา และเวลาให้เนี่ยก็ต้องให้โดยที่ไม่คิดจะเอา ไม่คิดจะเอาหมายความว่าให้เพราะอยากจะได้อยากจะร่ำรวยอยากจะมั่งมีสีสุขนะ เพราะการให้หรือทานในพุทธศาสนาเนี่ย จุดหมายสำคัญคือเพื่อลดความตระหนี่ เพื่อขจัดกิเลส ฉะนั้นถ้าเราจะให้ทานอย่างตรงตามวัตถุประสงค์ของ ในพุทธศาสนาคือให้ทานเพื่อลดเพื่อละ ไม่ใช่เพื่อเอาการเสียสละเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นก็เป็นการทำบุญ นะ การดูแลพ่อแม่ก็เป็นการทำบุญอย่าไปเข้าใจว่าทำบุญต้องไปทำกับพระเท่านั้น เดี๋ยวนี้มีคนเข้าใจว่า ต้องไปทำบุญที่วัด แต่ปล่อยพ่อแม่ ให้ทำงานบ้าน นะจนป่วย พ่อแม่ป่วยก็ไม่มาดูแลรักษา แต่ไป ทำบุญที่วัดแล้วก็บอกว่าทำส่งบุญมาให้ นะ อยู่ที่บ้านก็ทำบุญได้อยู่บนถนนก็ทำบุญได้นะ ฉะนั้นถ้าเราเข้าใจแบบนี้เนี่ยการทำบุญเนี่ยมันจะเป็นการช่วยให้ กิเลสในใจเราลดลง นะทำให้จิตใจเราผ่องใส เพราะว่าเป็นการทำบุญที่ช่วยลดละกิเลส นะขัดเกลาอัตตา นะให้เบาบางลง